สวัสดีค่ะ รู้แล้วล่ะ นกที่ลูกชายเจอ นกที่ลูกชายเจอมาเมื่อวานนะคือนกอะไร คือนกนางแอ่นนะคะ น่าจะเป็นลูกนกเพราะขนเขายังไม่ชุมเลย เพราะขนเขายังไม่ชุมยังไม่ขนกลางตัวยังไม่เต็มถึงหางนะ แล้วก็ปีกเขาก็มองดูน่าจะยังไม่เต็ม แล้วก็ บาดเจ็บข้างขา ทำให้ตัวเองบินไม่ได้ แล้วก็เขาคงจะตื่นเต้น เขาเลยไม่เขาเลยไม่กินข้าวไม่กินน้ำไม่กินอาหารยายต้องใช้อาหารแช่น้ำแล้วก็สลิงป้อน สลิงป้อนเขานะ ก็คิดว่าหวังว่าจะให้เขาแข็งแรง ระนองก็คือเป็นเมืองชายทะเลนะ มันเขาก็เลี้ยงนกนางแอ่นกันเยอะ แถวในระนองธานีใกล้ๆบ้านยายนี่ก็มี ก็มีมีบ้านนกหลายหลังเลย แล้วก็เปิดเสียงเสียงนกอ่ะเรียกนกทุกวัน แล้วตัวนี้ก็คงจะหัดบิน เพิ่งสอนบินแล้วก็บินออกมา แล้วก็น่าจะไปปะทะกับอะไรคงไม่มีใครยิงหรอกเพราะแถวบ้านแถวนี้มันไม่มี มันไม่มีเด็กนะที่เที่ยวพกหนังสติ๊กเที่ยวไล่ยิงอ่ะมันไม่มี ยายว่าน่าจะไปชนกับอะไรมา แล้วก็เขาไม่กินอาหารเพราะว่านกนางแอ่นไม่รู้กินอะไรไง ไม่รู้กินหนอนกินแมลงกินอะไรไม่รู้ ยายก็เลยให้ลูกชายไปหาลูกชายไปหานั่นมาอาหารนก หลายอย่างเลยเพราะปากเขาเหมือนกับนกแก้วอ่ะปากเขางุ้มเข้ามา แต่วันนี้ดีดีดีเมื่อวานยังเกาะอะไรไม่ได้นะวันนี้เกาะแล้วก็ตะแคงเหมือนกับที่เขาเกาะกำแพงอ่ะ เหมือนกันเลยห้อยหัวเขาก็เกาะได้ ทรงตัวเขาก็เกาะได้ แต่ว่ายังบินไม่ได้ ยังบินยังลุกอะไรยังไม่ได้ยังหัวทิ่มหัวตำอยู่เลย ก็คงจะเลี้ยงดูกันไป ถ้าเขาแข็งแรง เดี๋ยวยายก็จะปล่อยเขาไปเพราะยายไม่อยากเลี้ยงนกเพราะต้องขังเขาแล้วอีกอย่างนกไม่ใช่สัตว์เลี้ยง แล้วอีกอย่างก็ไม่รู้จะเลี้ยงไว้ทำไม เลี้ยงยายก็เลี้ยงไม่เป็นไงไม่รู้จะให้กินอะไร แต่คิดว่าเขาน่าจะดีขึ้นเมื่อวานเขาไม่เอียงคอเอียงอะไรนะแต่วันนี้เขาเอียงคอแล้ว เมื่อวานไปหาหมอมาหมอให้ยานั่นมาให้ยาแก้ไข้มา แล้วก็ให้ให้ให้เบตาดีนมาเออยายเลยไม่เอาเบตาดีนนะเพราะของยายมีแน่ตัวนั้นเห็นไหมขามันแดงเห็นไหม ขามันสีแดงอยู่ น่าจะบาดเจ็บตรงนี้น่าจะไปบินชนเข้ากับอะไรอ่ะเพราะเขายังเป็นนกเล็ก เล็กมากอ่ะ ตัวเขาเท่าหัวแม่มือยายได้ ก็เดี๋ยวยายจะมาอัปเดต อัปเดตได้ดูทุกวัน และเดี๋ยวถ้าเขาไปได้เมื่อไหร่ก็บินได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยกัน ก็ปล่อยหน้าบ้านนี่แหละ เพราะว่าบ้านนกเยอะแยะเลยแถวเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจะรอดหรือไม่รอด เพราะเขายังไม่กินอะไรอ่ะ ยายต้องใช้สลิงป้อนอยู่เลย ทำไปตามมีตามเกิดนะ ถ้ารอดก็เก่ง ถ้ารอดก็เก่ง แต่ภาวนาขอให้เขารอด